องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะจัดโครงการวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ที่บริเวณศาลาการประเรียนวัดเวรุวัน ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด นายมานพยะเขียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ เป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโครงการวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายธวัชธรรมแงะ กำนันตำบลแม่ปะเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยในพิธีทำบุญเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานองค์กรต่างๆ ในพื้นที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ จากนั้น นายมานพยะเขียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ กล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม ร่วมขับร้องบทเพลงสดุดีพระแม่ไทยต่อด้วย พิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณแม่ดีเด่นจำนวน สิบสอง หมู่บ้าน ร่วมถ่ายภาพเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี